สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตำน้ำพริกลูกอึกหลาวพี่น้องเออ คนๆ นะพี่น้องนะ ลูกอึกข้างบ้าน เดี๋ยวเก็บมาเนี่ยพี่น้อง เนี่ยฝานแลพี่น้องเนี่ยลูกอึกข้างบ้านพี่น้องเออ เดี๋ยวเก็บมา เนี่ยก็ทอดปลาหลังเค็มกันพี่น้อง เนี่ย ทอดปลาหลังเค็มเสร็จเดียวนี่พี่น้อง เนี่ย นี่ก็ทิ่มน้ำชุบลูกอึกนะพี่น้องนะ ก็ใส่ยี่ปี่สด ใส่หัวหอม ใส่เคย ต่อเดี๋ยวก็ใส่น้ำตาล ใส่แป้งหวานเท่านั้นแหละพี่น้องเออ สูตรใครสูตรมันนะพี่น้องนะ แต่สูตรของป้าหลุน พี่หลุนปะเนี่ยนะน้องนะ เนี่ยทิ่มเลยน้องนะ ทิ่ม คนๆ พี่น้องเออ หมูทำไม่ได้ เลยกว่าแกงพุงปลาหม้อหนึ่งเม็ดแล้วพี่น้อง คนนู้นมากิน คนนี้มากิน ก็ว่าหรอย ทอดไข่เจียวจานเติบพี่น้องเออ เลยกว่ากินหรอยกัน คือคนๆ ไอ้แกงตึงกายพี่น้อง พี่ถ้วยน้องถ้วยกันเลยพี่น้อง แบ่งกันพี่น้องเออ คนๆ ก็ได้ให้น้องพี่ พี่น้องน้องมันได้หรอยกัน น้ำลายเต็มปากพี่น้องเออ วันนี้เอ้ย หรอยเพลินพี่น้องเออ วันนี้วันชุบลูกนี่พี่น้องเออ ลูกข้างบ้านนี่พี่น้อง หว่านตุ้มๆ ไว้วันนั้นพี่น้องเออ เต็มเม็ดพี่น้องเออ น้ำลายเต็มปากเลยพี่น้องเออ เนี่ยทิ่มยี่ปี่สดกับหัวหอมนี่พี่น้อง ก็ใส่เคยกับทิ่มก็พี่น้องเออ ทิ่ม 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 นี่ขนาดไม่เติมมันเครื่องให้ทีนี่พี่น้อง แล้วมันหอมพี่น้องเออ น้ำลายเต็มปากนี่ คนๆ พี่น้องเออ ซาวข้าวร้อนๆ กับมือพี่น้องนะ พี่น้องเออ อย่าบอกใครพี่น้องเออ ชาติมันรัก ชาติมันรัก ชาติมันหรอยพี่น้องเออ ยีตาอิดพี่น้องเออ เดี๋ยวยีปี่เข้าตาแลเหม็นต่อเดี๋ยว เสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวปรุงเครื่องนะพี่น้องนะ ใส่น้ำตาลกับแป้งหวานนี่พี่น้อง น้ำตาลก็อย่าใส่ให้มาก พอลูกอึก เดี๋ยวมันไปกลบลูกอึกเปรี้ยวที่พี่น้องเออ เดี๋ยวมันทำให้จืดเนี่ย นิดเดียวพอ ใส่แป้งหวานทีนี้พี่น้องเออ แป้งหวานตานี้พอพี่น้อง เนี่ยตานี้พอ เพราะว่าครกมันเล็ก ถ้าทำอะไรมากๆ เราต้องเพิ่มปริมาณพี่น้องเออ กะนั้นมันไม่หรอยพี่น้อง ถึงไอ้เนียนลูกอึกมันตำนิดนึง เนี่ยพี่น้อง เนี่ย หั่นเดียวนี่พี่น้อง หั่นเสร็จก็มาตำเครื่องพี่น้อง ลงครกเลยพี่น้องนะ น้ำลายเต็มปากเลยพี่น้องเออ คนๆ พี่น้องเออ ครกเติบเลยพี่น้องเออ วันนี้ แลแต่พี่น้องนี่ ป้ายินว่าเลยกว่า ป้ายินว่าเลยกว่า ปากว่อง ว่าทำแกปูปลาพี่น้อง ถ้ามันไม่เผ็ด มันเหม็นคาว มันไม่หรอยพี่น้องเออ เราต้องทำให้หรอยอีกพี่น้อง ทำให้หรอยอัน กันได้แป้งหวานแตกนะพี่น้อง มันหรอยเพื่อ เนี่ยพี่น้องนะ ทิ่มเนี่ยพี่น้อง คลุกให้เข้ากันเลยพี่น้องเออ เนี่ยพี่น้อง น้ำลายเต็มปากนะพี่น้องเออ เดี๋ยวกินกับมือเลยพี่น้อง กินกับมือ ถึงกับหยิกปลาหลังเค็มพี่น้องเออ แลไหว ถึงตาพี่น้อง ตะแลนี่ครกเติบนี่พี่น้อง น้ำลายก็ไหลมาเลย ไหลมาเลยพี่น้องเออ ครกเติบเลยพี่น้องเนี่ย นี่พี่น้อง ตึงเลยกะเดียว ทอดปลาไปพลาง ต้มดูกหมูกับหัวผักกาดขาวพี่น้องเออ ใส่แครอทท่อนหนึ่งเดียว ใส่แครอทอีกหนึ่งกัน มันเด่นสีสันน่ากินนะพี่น้อง ไอ้พี่น้องเออ จนแลที่อ่ะพี่น้องนี่ หรอยหรอย ข้นๆ พี่น้องเออ ทำให้กินข้าวได้กัน ทำให้เปลืองข้าวนี่พี่น้อง ทำให้กินข้าวได้เปลืองข้าวกันนี่ หรอยพี่น้องเออ กลืนน้ำลายครกครกครกเลยคนทิ่มพี่น้อง แลแต่พี่น้อง แลแต่พี่น้อง ไอ้สีสันมันสวยพี่น้องเออ ไปเจอหยิบพี่ทอดมาเดียวนี่พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เออ พี่น้อง รู้ไหม อันนี้ เนี่ยพี่น้อง พี่น้องเนี่ยพี่น้องเลย เนี่ยพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เนี่ยชุบลูกอึกพี่น้องเออ ของบ้านๆ ไม่มีสารพิษพี่น้องเอ้ย เนี่ยปลูกเอง ไม่ฉีดยาฉีดไรพี่น้องเออ เนี่ยพี่น้อง พี่น้องแลแต่พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เนี่ย น่ากินนะพี่น้อง ไอ้น้ำลายเต็มปากพี่น้องเออ เนี่ยพี่น้องเนี่ย เนี่ยพี่น้อง ลูกอึก ตัวนี้นะปลาเค็ม พี่น้อง ข้าวหวานพี่น้องนะ เปิดอันนี้กัน เนี่ยมันนี่ พี่น้องเออ ข้าวหวานนั่นพี่น้อง อยู่ในครกกันพี่น้อง อยู่ในครก เขาว่าเติมข้าวไปพี่น้อง ไอ้นี่แม่แกว่า ถ้าทิ่มน้ำชุบทิ่มไม่ไรพี่น้อง ให้มาคลุกปะเนี่ยพี่น้อง ไอ้พี่น้องเออ ชาติมันหรอย ไอ้น้ำลายเต็มปากเลยนี่พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เนี่ยพี่น้องนะ เนี่ยพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเออ เขาว่าหรอยที่สุดคือก้นครกพี่น้อง เนี่ยของหรอยพี่น้องเออ น้ำลายกลืนคลอกๆ เลยพี่น้อง แม้ว่าแล้วทิ่มน้ำชุบทิ่มอะไรอัน ก้นครกกัน เอาข้าวสวยคลุกไปเลยพี่น้อง คลุกไปในครก ถึงเรามาชิมทีนี้พี่น้อง ว่าหรอยไม่หรอย เนี่ยพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ไอ้ หรอยพี่น้องเออ บอกใครไม่ได้ว่ามันหรอยพันพรือ ต้องชิมเองพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง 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 ก็คลุกแบบนี้ เนี่ยคลุกกันพี่น้อง ตอนนี้ก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ